สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยสิพามาจอบ จอบอีเหมียว หมู่เจ้าเบิ่งเอาโลดมัน คุณนายขนาด เบิ่ง เบิ่งเอาค่ะ พู้น บ้านพักตากอากาศ โอ้ย ตาซังบ่เจ้าว่า เบิ่งติล่ะ ทาสแมวมาทำความสะอาดซอยข้อยเด้อ บ้านนางก็ต้องประดับประดาให้นางเด้ ดอกไม้ดอกไหล เฮ้ย งึดหลายข้อย สวนข้อยกวาดไปมื้อวานนี่รกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวนี่ก็บ่ไหวเด้ ลมแฮง พู้นข้อยเพาะดอกไม้ กำลังว่าสิเพาะดอกนี่ทิวลิป แต่ข้อยต้องทำความสะอาดให้แมวข้อยซะก่อน <laughs> ทำความสะอาดให้แมวข้อยซะก่อนนะ Hola, Minu. Minu, ¿qué tal? ¿Eh? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Ven aquí, casa. Ven aquí, casa. Ven aquí. มานี่ มานี่เร็ว มินู มานี่ ทาสแมว เอานางไปโผดให้ข้อยแหน่ค่ะ พี่น้องเอ้ย พู้น นางมักโซ่ มักเล่น มินู เอิ้นนางแมวบ่ได้เด้อค่ะ นางชื่อมินู นางเป็น โอ้ นางเป็นควีน คุณสาต้องคลานเข่าเด้ เอาไปอาหารไปให้ <laughs> คุกเข่า <laughs> ดูค่ะ บ้านนางก็ต้องตกแต่งด้วยดอกไม้สวยหรู นางอยากไปอยู่เยอรมันเด้อค่ะ พี่สาวอยู่ทางเยอรมัน เอานางไปแหน่ ข้อยสิตีตั๋วให้ไปบ่กลับ <laughs> เอาไปเลี้ยงเอาเจ้า ทาสแมว เอ้ย มินู Ven aquí Ven พู้น หมู่เจ้าเบิ่งเอา บ้านนาง โอ้ย ข้อยคืออดใจบ่ได้แท้เนาะ ข้อยอยากกระแสใส่คัก <laughs> เดี๋ยวนางมาอีก ชีวิตลำเค็ญต้องเป็นทาสแมว ทำเป็นย้าน ทำเป็นตกใจ บ๊ายบาย นี่ข้อยก็สิเดินทางอีกแล้วเด้อค่ะ สิไปทำเวียกทำงานเสาร์อาทิตย์อยู่ตรงหั้นก็ โอ้ย บ่ได้พักได้ผ่อนดอกค่ะ มินู โอลา นี่ล่ะค่ะ เวียกงานข้อย ดูแลบ้านดูแลซองไปนี่ล่ะ บางเทื่อข้อยก็งึดตักกาคนเด้ บ้านอยากได้บ้านสะอาด อยากให้บ้านสะอาด แต่คร้านทำความสะอาดพี่น้อง โอ้ย ข้อยก็งึดความคิด บ่ปานกัน ข้างบ้านข้อยนี่ ยายข้อยเหลา ไป ไป ไปทางหลังบัดเนี่ย พาเฮ็ดเวียก ฝั่งนี้นำค่ะ ครบฝั่ง เอาไปเก็บก่อนค่ะ มีช้างนำเด้อบ้านข้อย ช้างน้อย มาเบิ่งฝั่งนี่ บรรยากาศจักโมงมื้อนี้ เช้าค่ะ เช้า ประมาณ 10 โมงนี่ล่ะค่ะ ข้อยอยากตัดกกอันนี้ออกคักนี่ กกสนต้นนี้นี่ค่ะ นั่นน่ะ มันบังวิวข้อย <laughs> เรื่องของเรื่องมันบังวิวข้อย ป่าข้อยตายแหม มันหนาว ก็สิโตนค่ะ ดอกไม้ข้อยเริ่มสิบานนิดหน่อย แล้วเวียกแล้วค่ะพี่น้อง ข้อยสินั่งจิบชาเบาๆจักบาด อายทวนๆค่ะ โอ้ กะเบ อากาศดีๆค่ะ มื้อนี้บ่ลม มื้อวานนี้ลม มื้อวานนี้ไปย่างลมลม พี่น้องก็สิให้เบิ่งดอกไม้ข้อยงามบ่ เบิ่งค่ะ นี่เพื่อนสาวเอามาให้เด้อจ้า ของฝากนางว่า เพื่อนสาวมาจากอังกฤษ เอามาให้ค่ะ นางมาเล่นนำตั๋ว
เวียกก็แล้ว จ่มก็แล้ว บัดนี้สิขอตัวไปตำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ